สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถครอบครัวนะคะ7ที่นั่งค่ะมาแนะนำกันอีกแล้วเนาะกับคันนี้นะคะ TOYOTA LEGENDER ค่ะ 2.8 ขับ 4 ZIGMA 4 นะคะ รถปี 2020 ค่ะจะใช้งานปี 2021 นะคะ มาในราคาโปรโมชั่นค่ะเพียง 1,290,000 บาทเท่านั้นนะคะ สภาพเดิมๆรถบ้านนะคะเพิ่งเข้ามาถึงกันเลยนะคะ ตัวรถเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวหยกพาไปรับชมพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ได้เป็นตัวรถสีขาวมุกแบบนี้นะคะ ลูกค้ากับตัวโฉม Legender เนาะตัวกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้นะคะ ตัดกับโลโก้ Toyota ตรงกลางนะคะแล้วก็มีติดคำว่า Legender มาให้ด้วยนะคะ ทางด้านของตัวกล้องเขามีให้ 360 องศาเลยนะคะ ตัวไฟนะคะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ LED Daytime Running Light ค่ะ มีระบบตัดแสง High Beam นะคะ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED นะคะ ทางด้านของตัวเซ็นเซอร์ก็มีให้รอบคันนะคะ ตัวโฉมนี้เขาจะเป็นตัว Black Top หลังคาดำอยู่แล้วนะคะ ออกโรงงานเนาะ แล้วก็ทางด้านของตัวยางเป็นยางปี 2020 นะคะ ปีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็ตัวแม็กอลอยซี two-tone แบบนี้นะคะ สีขาวเทานะคะ ขอบ 20 เช่นกันนะคะ ตัวกระจกมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างนะคะ แล้วก็มีตัวกล้องมองข้างให้ด้วยนะคะ ทางด้านของที่จะเปิดค่ะเป็นโครเมียมนะคะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวหยกพามาชมภายในกันบ้างนะคะ เริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยนะคะ กระจกได้เป็นออโต้4บานนะคะ central lock มีมาให้เนาะชุดลำโพงทุกตัวของเขาเป็น JBL ทั้งหมดเลยนะคะสำหรับตัว 2.8 นะคะ ลูกค้าเรื่องเสียงนี่คือหายห่วงเลยนะ แน่นๆตึบๆเลยนะคะ แล้วก็มีตัวปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านพวงมาลัยเขาเป็น Multi Function นะคะ ตัวนี้ก็มี เพิ่มเสียงนะคะ ลดเสียงรับสายวางสาย แล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงเนาะใต้พวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะคะ แล้วก็มี เซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะ รวมไปถึง cruise control ปรับความเร็วคงที่นะคะ Paddle Shift นะคะก็มีให้นะคะสำหรับตัวเรือนไมล์คันนี้อยู่ที่ 49,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตัวหน้าจอเขาเป็น touch screen นะคะ ตัวแอร์เป็นออโต้นะคะสำหรับตัว คันนี้ก็จะมีลงที่ลาดชันด้วยนะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ four เนาะสำหรับคันนี้ก็จะได้เป็นตัวขับ 4 นะคะ ลูกค้าตัวเกียร์เขาเป็นออโต้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับวางแก้วต่างๆ ให้ 2 ช่องด้วยกันเนาะ มี Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะคะ แล้วก็ Auto Stop รวมไปถึงตัวการลื่นไถลการลื่นสะบัดอีกด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสภาพเดิมๆเรียวๆเลยนะคะ จากเจ้าของเก่ารถเพิ่งเข้ามาถึงนะคะ ลูกค้า แต่สภาพที่ได้มานะคะค่อนข้างที่โอเคเลยนะคะ ภายในเขาก็จะเป็นตัวเบาะสีดำตัดขาวแบบนี้นะคะ ลูกค้า ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะ ไม่ยับไม่ช้ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ มีที่ชาร์จแบตให้นะคะ ภายในห้องโดยสารเนาะ ตัวยางนะคะแน่นๆ พร้อมใช้งานทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ แล้วก็ ด้านหลังเป็นไฟเลี้ยวแบบ light guiding นะคะ เรียงเส้นให้สวยๆนะคะ ตัวชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะคะสำหรับตัวLegender นะคะ ลูกค้า แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ 4 ตัวนะคะ กล้องมองหลังมีให้นะคะสำหรับฝาท้ายสามารถเปิดปิดออโต้ได้เลยนะคะ ง่ายสะดวกสบายต่อการใช้งานมากๆนะคะ ภายในก็เหมาะสำหรับรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ตัวเพดานเกลี้ยงๆเลย ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ แล้วก็แอร์เรามีให้รอบคันเนาะตัวแอร์เย็นฉ่ำแน่นอนนะคะสำหรับตัวเบาะเขาสามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะสำหรับตัว Toyota Fortuner นะคะ สำหรับคันนี้ก็ได้เป็นตัวเครื่อง 2.8 ดีเซลนะคะ ลูกค้า นี่เดี๋ยวเปิดฝั่งนี้ให้ดูนะคะ สภาพเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ตัวเบาะนี่ เบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสำหรับ Toyota Fortuner นะคะ หรือว่าเป็นรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นนะคะ ที่หยกเคยรีวิวไว้นะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าสามารถอัปเดตคันอื่น ๆได้เลยนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งนะคะรายละเอียดเนาะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถโทรสายโดยตรงนะคะได้เลยนะคะ โทร 065 ค่ะ 549 ค่ะ 5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ